ครับผมสวัสดีครับ ผม นายต่อศักดิ์วงศ์ตาผานะครับ ผมตำแหน่งนักวิชาการ ส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรอำเภอนาหว้านะครับ วันนี้จะพา ทุกท่านมาพบกับชาวสวนแตงโมเงินล้านของอำเภอนาหว้านะครับ ก็ขออนุญาตให้ทางเจ้าของสวนแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววิยดาเชกบุตร เอ่ออยู่บ้านดอนศาลาค่ะ
แตงโมที่เราเห็นด้านหลังนี่ปลูกประมาณกี่ไร่ครับผม
ยี่สิบเอ็ดไร่ค่ะ
โอ้พื้นที่ยี่สิบเอ็ดไร่
ค่ะ
ปลูกแล้วอายุประมาณกี่เดือนแล้วครับแตงโมนี่
สองสองเดือนกว่าค่ะ
โอ้สองเดือนกว่าแล้วปลูกพันธุ์อะไรบ้างครับ
มีซอนย่าพัดแล้วก็ ตอร์ปิโด แล้วก็ไร้เม็ด
อ๋อมีอยู่ซอนย่ามีตอร์ปิโดแล้วก็มีไรเมล็ดเนาะ
ค่ะ
แต่ละสายพันธุ์ก็จะมีลักษณะเด่นที่แตกต่างกันแบบถ้าเป็นซอนย่านี่เป็นยังไงครับซอนย่า
ซอนย่าเนื้อมันสีแดง สีแดงแล้วก็แบบ หวานกรอบ แต่ว่าตอร์ปิโดมันลูกยาวๆลูกยาวๆ ไอ้ ลายมันจะดำอะค่ะ
ครับตอร์ปิโดกับ
ไร้ไร้เม็ดมันก็จะไม่ไม่ค่อยมีเมล็ดค่ะ
อ๋อ หลายเม็ดก็มีเนาะแล้วก็มีทั้งซอนย่ามีตอร์ปิโดนะครับ
ค่ะ
เราคาดว่าสวนของเรานี่จะผลผลิตจะออกประมาณวันที่เท่าไหร่ครับ
ประมาณวันที่หนึ่งที่สองเดือนธันวาค่ะ
เดือนธันวาจะถึงนี้วันที่หนึ่งที่สองอ๋อครับผมเราคาดว่าจะได้ผลผลิตทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ประมาณกี่ตัน
ประมาณสิบ สิบกว่าตันสิบห้าตันนี่แหละค่ะประมาณนี้
โอ้ผลผลิตทั้งหมดประมาณสิบห้าตัน
ค่ะ
ทีนี้ ผลผลิตออกมาเยอะๆเราไปขายที่ไหนครับผม
มีเถ้าแก่มารับซื้อค่ะ
เถ้าแก่มารับซื้อ
ค่ะ
โอ้มีพูดง่ายๆว่าเรื่องการตลาดนี่ไม่มีปัญหาเนาะ
ค่ะไม่มีปัญหา
เรามีการทำสัญญาอะไรกันไหมกับกับกับในส่วนของพ่อค้าที่มารับซื้อว่าตกลงจะซื้อผลผลิตเราราคาอะไรยังไง
มีค่ะมีการตกลง
อ๋อมีการตกลงราคาขออนุญาตราคาประมาณเท่าไหร่ครับผม
มันมี ไอ้ ลูกไอ้แตงเอประมาณเก้าบาทสิบบาทค่ะแตงบีก็
โอ้มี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 ไซส์มีคัดเกรด
ค่ะ
แตงเอประมาณสิบบาท
ค่ะ
โลละ
โลละสิบบาท
โลละสิบบาทครับผมแล้วก็มีแตง
ค่ะ
เป็นคัดเป็น A เป็น B เป็น C แล้วแต่แล้วแต่ราคาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับผมก็จะมีพูดง่ายๆว่า ทั้งหมดนี่ก็จะมี การคัดเกรดมีหลายสายพันธุ์มี
ค่ะ
แล้วก็ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณสิบบาทแล้วก็ลดหลั่นลงมาตามเกรดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอ๋อนะครับผม ขออนุญาตจุดเด่นแตงโมของพี่น้องชาวอำเภอนาหว้าเนี่ย
ค่ะ
มันมีจุดเด่นกว่าที่อื่นยังไงครับ
หวานค่ะ หวานอร่อยเก็บเก็บไว้ได้นาน
โอ้มันหวาน กรอบอร่อยเก็บไว้ได้นาน
ค่ะ
เรามีเทคนิคพิเศษไหมครับผม
มีค่ะ <laughs> แล้วแต่สูตรสูตรของใครของมันนะคะ
มีเนาะ แล้วแต่สูตรอันนี้อันนี้อันนี้ขออนุญาตขอเป็นความลับเนาะถ้าใครอยากจะรู้ว่าแตงโมนาว่ามีเทคนิคการทำให้มันหวานมันกรอบ
ค่ะ
อร่อยเหนือกว่าที่อื่นยังไงจะต้องมาเยี่ยมชมมาขอคำแนะนำจาก ท่านชาวสวนที่เป็น คนผลิตแตงโมตัวจริงนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุจิตรานิธิยานันท์นะคะ รักษาการเกษตรอำเภอนาว่านะคะ วันนี้ก็ ได้พาเจ้าหน้าที่นะคะจากสำนักงานเกษตรอำเภอนาว่านะคะ เข้ามาเยี่ยมชมเจ้าของสวนแตงโมนะคะ ส่วนแนวทางการส่งเสริมของกรมส่งเสริมการเกษตร หรือจังหวัดนครพนม แล้วก็อำเภอนาว่าด้วยนะคะ ก็คือในในในรูปแบบของการส่งเสริมด้านการเกษตรก็คือจะเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตนะคะ จากที่มีดีอยู่แล้วก็ให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นนะคะ ในอันดับแรก ส่วนต่อมาก็จะเป็นการส่งเสริมในการรวมกลุ่มนะคะ ในรูปแบบแปลงใหญ่ เพื่อที่จะ รอรับการสนับสนุนช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นต้นนะคะ นอกจากนั้นก็คือจะมีการอารักขาพืชนะคะ ดูแลป้องกันช่วยเหลือเกษตรกรกรณีถ้าเกิด โรคแมลงศัตรูพืชต่างๆนะคะ โดยที่เกษตรกรก็สามารถที่จะมาติดต่อมาขอใช้บริการที่สำนักงานเกษตรอำเภอนาว่าได้นะคะ ขอบคุณค่ะ